นี่คือเคสจากแบรนด์ Hi-SHIELD ทุกคนฟังไม่ผิดเพราะ Hi-SHIELD มาลงตลาดเคสอย่างจริงจัง จริงจังแค่ไหนดูซะก่อนเขา collab กับใครบ้างนะ อย่างอันนี้เองเนี่ยเป็น Smiley World ใช่ไหมอันนี้เป็น Miffy นะคะ ถือว่าเป็นแบรนด์ดังเนี่ยระดับโลกเลย แล้วยังมีการ collab นะคะกับ artist เนี่ยหลากหลายท่านทั้ง Debbie Style เอส เอส เค ที เอ็ม เอ็ม อี อี นะคะ แล้วก็มี Buttercup อีกด้วย รวมถึงเนี่ยยังมี ลาย Exclusive เนี่ยเยอะมากมายเฉพาะของ Hi-SHIELD เท่านั้น นอกจากฟิล์มกระจกจะเจ๋งแล้วเคสเนี่ยยังสุดยอดมากๆเลย จะเป็นยังไงวันนี้ค่ะผมพาทุกคนมาเล่าให้ฟังแล้วก็ใส่ให้ดูด้วยไปพร้อมๆกันเลย มาเริ่มจากอันแรกกันก่อนดีกว่านะคะ อันนี้แบรนด์ที่ใส่อยู่เลยผมชอบมาก นี่คือ CrystalShield เนาะ ต้องบอกว่าปกติเวลาที่เราใส่เคสใสค่ะ ปัญหาอย่างแรกคือรู้สึกว่าเฮ้ยเคสมันเหลืองเร็วใช่ป่ะ อย่างที่สองก็คือบางทีเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ใส่กริ้งจริงๆ มาดูของ Hi-SHIELD กันบ้างดีกว่าค่ะ นี่อุ้มชอบมากเลยเวลาที่เขา co กับ Smiley World นะคะ มันจะเป็นแบบหู Hi-SHIELD Smiley World เท่ๆแบบนี้ อุ้มเนี่ยเอามาทั้งตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra แล้วก็ของ iPhone เนาะ เดี๋ยวขอแกะออกมาทั้งคู่ก่อนละกันค่ะอ้อเห็นแบบนี้นะ เขามีลายแบบเยอะมากทุกคน มีลายเป็นร้อยๆลายให้เลือกกันอะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะที่กำลังหาเคสที่ลายสวยๆแล้วก็ได้ลิขสิทธิ์แท้ๆ เออบางทีเนี่ยเราไปซื้อเคสมาใช่ป่ะ แล้วเราก็บางทีเดี๋ยวเพื่อนแซวก็ได้นะว่า เอ้ยทำไมลายนี้มันของเจ้านี้จริงหรือเปล่า แต่ทั้งหมดของ Hi-SHIELD เนี่ยรับรองว่าลิขสิทธิ์แท้ๆแน่นอนนะคะ ดูดิ สวยเนาะเออ แล้วอยากให้ดูวัสดุของเขานะคะ วัสดุของเขาเนี่ยเขาเนี่ยทำมาจาก ที พี ยู เนี่ยมาตรฐานเยอรมันนะคะ เป็น Bayer ที พี ยู แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูว่ามันเข้ารูปยังไงบ้างค่ะ เขาเนี่ยจะดีไซน์ให้ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบแข็งเนาะ แล้วข้างๆเนี่ยจะเป็นแบบนิ่มแบบนี้นะคะ ทำให้ใส่กับตัวเครื่องได้ง่ายด้วย แล้วก็ถอดง่าย และที่สำคัญนี่ให้ดูกันเลย เขาอะไม่ต้องมาทำเป็นแบบว่าลายตะลงตารางกันแล้วนะ เห็นปะ แบบเนี้ย จะรู้สึกแบบเข้ากับตัวเครื่องมากกว่า แล้วมันโชว์สีเครื่องได้สวยนะ ไม่ว่าคุณจะใช้เป็นเครื่องไหนก็ตามนะ พอมันได้โชว์สีเครื่องแบบนี้นะคะ ก็จะสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูตามปุ่มต่างๆว่าเป็นไงบ้างนะ โอ้ย ปุ่มนิ่มดี ปุ่มนิ่มดีได้เลยนะ แล้วก็อันนี้ช่องเสียบปากกานะคะ ของฝั่ง เอ ยี่สิบสี่ Ultra สบายๆเนาะ มีเจาะช่องลำโพงมาให้นะคะ มีช่อง ยู เอส บี Type C เนาะ อันนี้ประมาณนี้สำหรับฝั่ง เอ่อ เอ ยี่สิบสี่ Ultra ทีนี้ฝั่ง iPhone นะคะ เรื่องสำคัญมากๆก็คงเป็นปุ่มเจ้าปัญหานี้เนาะ Camera Control สังเกตดูว่าเขาเนี่ยจะทำการเว้าลงไปนะคะ ทำให้เราสามารถกดเนี่ยได้ง่ายๆ อุ้มสามารถกดเบาๆนะคะ ตรง Camera Control เนี่ย ตัวมันก็จะสั่งการขึ้นมาใช่ป่ะ แล้วถ้าอุ้มคลิกนิดอ่ากดนะคะ เป็น half อ่า half shutter นะคะ หรือว่าเลื่อนนี่เห็นไหมคุณสไลด์ได้เลยนะ แบบนี้ไม่ต้องพยายามบางเคสนะ จะต้องเอานิ้วแบบจิ้มลงไปนะ ถึงจะแบบโอ้ลงอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้สไลด์ได้สบายๆนะคะ แล้วก็กดใช้งานได้ คือมันก็จะสูงกว่าตัวเคสขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่เขาทำเว้าลงไปให้นั่นเองค่ะ ว่าก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีเลย และถ้าใครถามนะคะ เรื่องของความเอ่อการกระแทกเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เนี่ยเขาเนี่ยป้องกันนะคะ การตกนะ การกระแทกเนี่ยรอบด้านนะคะ ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ แล้วก็มีการเสริมมุมนี่ มันจะเสริมมุมนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยมันจะชอบลงมุมใช่ป่ะ อันนี้เนี่ยจะเสริมมุมนะคะ การกระแทกทั้งหมด สี่ มุมเลยนะ แล้วก็จะช่วยนะคะ ยกเนี่ยในส่วนของที่เป็นเลนส์กล้องขึ้นมาเห็นไหม จะอยู่เหนือนะคะ จะอยู่เหนือตัวเลนส์กล้องนะทำให้มันป้องกันด้วยเวลาที่เราเนี่ยวางนะคะ กับโต๊ะนะทั้งคู่นะคะ เป็นเหมือนกันเลยนะ ทั้งสองรุ่นค่ะ แล้วก็หลังที่ต้องใช้มาค่ะ นี่เป็นเคสยี่ห้อหนึ่งที่มันไม่ค่อยติดพวกรอยนิ้วมือนะ แล้วก็รองรับนะคะ เทคโนโลยีการชาร์จอีกด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับตัว CrystalShield ค่ะ ก็จะเหมาะสำหรับใครที่กำลังหาเคสใสนะ ตัวนี้น้ำหนักดีเลยอ่ะเดี๋ยวอุ้มชั่งเคสให้ดูนะคะว่าเป็นไงบ้าง คือที่อุ้มต้องบอกว่าเรื่องน้ำหนักเนี่ย เพราะว่าหลายเคสเนาะที่เราดูเหมือนแบบว่าเฮ้ยมันดูน่าจะบางจะเบา แต่ว่าหนักซะงั้นนะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวชั่งให้ดูนะคะ เคสของเอ่อ Hi-SHIELD ตัว CrystalShield หนักเพียงแค่ สามสิบแปด กรัมเท่านั้นนะ สามสิบแปด กรัมเท่านั้นถือว่าดีมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันต่อ งั้นไปกันต่อที่รุ่น Shockproof กันดีกว่าค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันจะต้องกันกระแทกมากยิ่งขึ้น เมื่อกี้ หนึ่งจุดห้า เมตร ตัวนี้ได้ถึง สาม เมตรเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีให้เลือกนะคะ ทั้งแบบใสแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีแบบด้านหลังทึบด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างตรงที่รอบๆเลนส์กล้องนะคะ จะมีเขียนเนี่ยว่า Hi-SHIELD เท่ๆแบบนี้ แล้วตัวเคสนะคะ ก็จะเป็น ที พี ยู มาตรฐานเนาะ เยอรมันเหมือนกันเนาะ มีลายเลือกร้อยกว่าลายเช่นเดียวกันเลยค่ะ จริงๆคุณสมบัติเบื้องต้นคล้ายๆกันกับตัว CrystalShield เนาะ แต่จะมีความแตกต่างก็คืออาจจะหนากว่านิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำหนักอาจจะเยอะกว่าหน่อยนึง แลกมากับการกันกระแทกได้ถึง สาม เมตรค่ะ เดี๋ยวอุ้มใส่กับตัวเครื่องให้ดูเนาะ จริงๆคุณสมบัติพื้นฐานนะคะของเคส Hi-SHIELD ก็คือจะต้องเหลืองช้ากว่าเคสอื่น คือวันหนึ่งมันต้องเหลืองแหละ แต่มันจะเหลืองช้ากว่านะคะ แล้วก็ความใสกริ้งเนี่ยของทุกเคสที่เห็นได้อย่างชัดเจนมากๆค่ะ สวยงามเนาะ ตัวเลนส์นะคะ ขอบๆเนี่ยจะถูกยกขึ้นมาเหนือเลนส์กล้องแบบนี้เนาะ แล้วก็ดีไซน์นะคะ ก็จะเอ่อเรียกว่าดูมีความแข็งแรงทนทานมากกว่าเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยรอบๆเครื่องนะคะ ก็จะมีการกันกระแทกเสริมเนี่ยมุมขึ้นมาอย่างดีเลยเนาะทำให้การกระแทกได้ถึง สาม เมตรนั่นเองนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จแบบไร้สายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ค่ะก็จะเรียกว่าอึดขึ้นมาอีกนิดนึงแลกกับน้ำหนักกับตัวเครื่องที่อาจจะหนาขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ก็ถือว่าสมเหตุสมผลมากๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวต่อไป ตัวต่อไปค่ะเป็น MagSafe Shockproof Case ก่อนจะไปเล่าฟังก์ชันให้ดูอุ้มสาธิตเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวอุ้มจะลองติดนะขึ้นมานะ ตอนนี้ติดแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะติดธรรมดาไหมเราต้องเขย่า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 ออกไหมออกไหมให้ดูให้ดู โอ้โห เฮ้ยเลิศมาก นี่คือแม่เหล็กแรงมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่ฝั่ง Apple ไม่ใช่ฝั่ง iPhone อย่างเดียว อุ้มลองนะคะ กับตัว เอ สี่ Ultra ให้ดูด้วย นี่ อ่ะ ให้ดู เป็นไง คือไอ้ เอ สี่ Ultra เนี่ยมันอาจจะแบบหนักกว่าหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่า ดูดิ แข็งแรงมากแม่เหล็กนะคะ ดูดดีมาก หมุนใช้งานนะ เผื่อใครไปใช้นะคะ ก็ได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนอะไรแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นนี่แหละคือตัว Magsafe นะคะ Shockproof นะ สังเกตง่ายๆค่ะ จะแตกต่างกับตัวอื่นตรงที่มันจะมีเป็นวงแหวน Magsafe เหมือนกันแบบนี้เลย บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะคะว่า Magsafe สามารถใช้งานกับ เอ สี่ Ultra ได้แล้ว ก็แค่ใส่อย่างนี้เข้าไปค่ะ แล้วคุณจะไปใช้อุปกรณ์นะที่เป็น Magsafe ได้เช่นเดียวกันเนาะ ความเก๋ของเขาให้ดูอันนี้ นี่เป็นการร่วมมือกันที่อุ้มชอบมาก ดูดิ ลาย Smiley World คือสวยมากนะคะ แล้วก็เนี่ย ขอบกล้องตรงเนี้ยนอกจากจะยกสูงขึ้นมาแล้ว สีชมพูน่ารักแบบนี้เขียนว่า Hi-SHIELD ด้วยนะคะ แล้วก็สีนี้นะเป็นสีโปรดอุ้มเลย เขาทำดีไซน์ออกมาได้สวยงามเนาะ แล้วสมมติใครนะคะ อุ้มกดให้ดู เฮ้ย Siri ตัวใหม่เข้ากันเลย สีเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยยกทั้งด้านหน้าด้านหลังนะ ยกหมดเลยนะคะ ตัวกล้องเอยหรือว่าตัวขอบจอเองก็ตามนะคะ แล้วก็เหมือนที่บอกไปว่าใช้งานเนี่ยร่วมกับตัว Camera Control เนี่ยได้เป็นอย่างดีเหมือนกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะจะกันกระแทกเนี่ยอยู่ที่ สาม เมตรนะคะ มีการป้องกันการตกเนี่ยรอบด้านเลยนะ แล้วก็เสริมมุมนะคะ ทั้ง สี่ มุมทั้งทุกรุ่นเลยเนาะมาตรฐานเยอรมันนะคะ เป็น Bayer ที พี ยู เหมือนกันเนาะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นอกจากจะชาร์จไร้สายได้แล้วก็ชาร์จ MagSafe ได้ทั้งคู่เลยนะ แล้ววันนี้นะคะอุ้มก็มีหลายแบบเนี่ยมาให้ดูกันด้วยนี่เป็นตัวอย่างเนาะเผื่อใครจะชอบแบบว่าสีแบบทึบๆนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็นส Smiley World ที่เออสวยดีเนาะพอมันวางกับสีดำนะคะ แต่เป็นเป็นดำแบบโปร่งแสงเนาะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีลายน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยเนาะนี่งาน collab กันนะคะ สวยงามสวยงาม ก็เรียกว่าทาง Hi-SHIELD เนี่ยเขาตั้งใจมากๆเลย แต่ยังมีอีกแบบหนึ่งค่ะเผื่อใครอยากจะไปตั้งดูนะคอนเทนต์ต่างๆ มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นอันที่ full option ที่สุดแล้ว ทั้งกันกระแทกนะคะถึง สาม เมตร มีลายให้เลือกเนี่ยเป็นร้อยๆแบบนะคะ รองรับฟังก์ชันที่เป็น MagSafe และมี KickStand ด้วยจ้า นี่คือ MagSafe Shockproof KickStand Case นะคะ ใส่กับตัวเครื่องให้ดูเลยว่าเป็นยังไง นี่ใส่เข้าไปนะคะ แวบ มาใส่เสร็จปุ๊บ มันเป็น MagSafe เราต้องทดสอบกันนิดนึง หลายคนจะแบบ เฮ้ยพี่อุ้มเวลามันมี KickStand มันใช้ MagSafe ได้หรือเปล่า อ่ะให้ดูกันเลยแวบเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะติดเนี่ยเข้ากับตัวเอาวงด้านนอกนะคะ แบบนี้เราสามารถตั้งนะ ดูซีรงซีรีส์สบายเลยนะ แต่ถ้าสมมติใครนะคะ อาจจะไม่ได้มีตัวอุปกรณ์สำหรับตั้ง คุณก็มี KickStand อยู่แล้วใช่ป่ะ เราก็แค่ดันออกมา แล้วนี้ดีนะ วัสดุดีด้วยแล้วก็ตัวนี้นะคะไม่ฝืดหรือว่าไม่หลวมจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถตั้งได้ทั้งแบบแนวนอนนะคะ หรือว่าจะตั้งใช้งานเนี่ยในรูปแบบที่เป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้เนาะ ใช้งานได้ทั้งสองรูปแบบเลยแบบนี้แข็งแรงทนทานดีเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เองเนี่ยอู้หมาชอบนะ เพราะว่าเวลาเราพกไปไหนมาไหนนะคะ ก็ทำคอนเทนต์ได้ทุกที่นะ ตั้งถ่ายแบบเซลฟงเซลฟี่ได้เลยค่ะ เหมือนเดิมวัสดุนะเป็นเอ่อ Bayer ที พี ยู นะคะ ที พี ยู มาตรฐานเยอรมันค่ะ แล้วก็ปุ่มต่างๆถูกออกแบบมาให้สามารถกดได้ง่ายนะคะ มีการกระแทกรอบมุมเนาะ ตัวนี้การกระแทกได้ถึง สาม เมตรนะคะ ยกสูงเนี่ยทั้ง สี่ มุมเลย แล้วก็ยกสูงนะคะที่ตัวเลนส์กล้องแล้วก็ที่ตัวหน้าจอด้วยนะคะ สังเกตว่ามันจะถูกยกขึ้นมาหมดเลยทุกมุมแบบนี้นะคะ ก็จะสูงขึ้นมากว่าตัวหน้าจอเนี่ยอยู่แบบนี้เนาะ ถืออยู่กับมือประมาณแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเหมาะสำหรับสาย TikTok มากๆนะคะ รองรับการใช้งานไร้สายแล้วก็ใช้งาน MagSafe ได้เหมือนที่บอกกันไป และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นเคสทุกแบบเนี่ยของทาง Hi-SHIELD เฮ้ยเห็นเลยว่าเขาตั้งใจมากนะ แล้วก็การ collab ของกับแต่ละแบรนด์นะมันไม่ง่ายนะทุกคน มันใช้เวลา มันใช้ process เยอะมากๆ แต่ว่า Hi-SHIELD จัดมาให้นะคะ หลากหลายแบรนด์สุดไปเลย แต่ว่านี่ถ้าใครเป็นแฟนมิฟฟี่คุณห้ามพลาดจริงๆนะ นี่เป็นเคสมิฟฟี่นะคะมีเขามีหลายลายเนาะไปเลือกกันได้ค่ะ ใช้งานได้ทั้งฝั่ง Samsung ฝั่ง iPhone เนี่ยไปลองดูรุ่นที่รองรับกันได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น MagSafe ด้วยเจ๋งเลยเนาะ แล้วก็ยังมีตัวอื่นนะคะที่ผมเล่าให้ฟังกันไปละกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะผมขอฝากไว้เท่านี้ เชื่อว่าต่อไปเราจะได้เห็นเคสอีกหลากหลายแบบเนาะ ตอนนี้มีร้อยกว่าลายแล้ว เดี๋ยวอาจจะต่อไปจะเป็นพันๆลาย และเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันใหม่นะคะ คุณชอบตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้นะ แล้วคุณสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะที่ Hi-SHIELD Official Shop ออนไลน์ค่ะ หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย วันนี้นะคะขอฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ